สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องของ Dr.oadkung สอนไม่มีกั๊กนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็ เป็นการ ลงคลิปพร้อมกับการอัปเดตเลยนะครับ เมื่อเมื่อเช้าวันนี้เองก็คือเช้าวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ครับนะสองพันห้าร้อย นะครับ หกสิบเก้า นะครับนะ Gemini อัปเดตจากเวอร์ชันสาม เป็นเวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง Pro นะครับนะจริงๆมันมีสาม สาม Pro นะครับแต่อัปเดตมาเป็น สามจุดหนึ่ง Pro นะ ก็ เพิ่ม ผมต้องบอกว่าเขาเพิ่ม agent ขึ้นมาใหม่ตัวหนึ่งนะครับ ทำให้มันทำงานได้เร็วขึ้นนะครับอ่าเร็วขึ้นแล้วก็ช่วยในการวิเคราะห์ได้ดีขึ้นนะ นะครับ ตามที่เขาโปรโมทนะ อันนี้ผมต้องบอกว่าตามที่เขาโปรโมทนะครับ ซึ่งผมก็ทำเป็นอินโฟกราฟิกนะครับ นะก็ทำจาก Gemini เองนั่นแหละครับนะเท่าที่ผมลองนะครับ นะถ้าใช้ในแอป Gemini นะ อันนี้ผมต้องบอกว่า Gemini นะนะครับ อ่าไม่ไม่ไม่ใช่ Flow นะ ไม่ใช่ Google Flow นะแยกแยะ Gemini ผมจะบอกว่า ตัวอักษรภาษาไทยของเขาอ่ะ ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนอีก แต่ก่อนอ่ะมันเป็น มันก็ดีแล้วนะ มันก็ดีนะครับ ทีนี้พอมันขึ้นมาเป็น สามจุดหนึ่งเนี่ย มันดีขึ้นอีกนะครับนะเท่าที่ผมลอง อันเนี้ยคือยังปกติ อันเนี้ยตอนแต่ก่อนอ่ะสาม Pro อ่ะก็ทำได้ คุณลองทำฟอนต์สิ อ่า อย่างเช่นตัวอักษรภาษาไทยเนี่ย คุณทำเป็นฟอนต์ศิลป์ฟอนต์งานศิลป์เนี่ยสามจุดหนึ่งอ่ะมันเริ่มเรียนรู้ฟอนต์นะ นะครับ ผมเห็นฟอนต์แบบลายตวัดอ่ะ ฟอนต์ศิลป์ตวัดเนี่ย Gemini Pro สามจุดหนึ่งมันทำได้นะนะครับ แต่อาจจะยังไม่แม่น ผมบอกอาจจะยังไม่แม่น มันพัฒนาไปเรื่อยๆแหละครับ อ่ะ ทีเนี้ยสิ่งที่เขาโปรโมทขึ้นมาก็คือตัว เอ อาร์ จี ตัวนี้จะเป็นเขาบอกว่ามันเป็นการวิเคราะห์เชิงตรรกะ นะครับ เชิงตรรกะ นะ ดีขึ้นสองเท่าเขาว่าอย่างนั้นนะ ดีขึ้นสองเท่านะครับ คะแนนประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยเทียบจากตารางกราฟก็คืออยู่เบอร์ต้นๆ top สามเนาะนะครับ อ่า เชิงคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ความรู้อะไรต่างๆนานาดีขึ้นครับบอกนะครับ แล้วก็คะแนนเทียบเท่ากับการเขียนโค้ดเนี่ย ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้น นะ เขียนโค้ดได้ดีขึ้นเก่งขึ้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าสูสี ในมุมมองผมนะ ลองแล้วไม่ใช่ผมไม่ลองผมลองแล้วนะครับ มันสูสีกับ อ่าแต่ผมยังชอบตัวนั้นมากกว่าก็คือตัว ChatGPT นะครับนะที่เป็น ห้าจุดสอง Thinking นะต้องบอกว่าเป็น Thinking ด้วย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เขียนโค้ดดีอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราพูดถึงเขียนโค้ดนะก็คือ Claude นะครับ นะตัวที่ออกมาใหม่เลยนะครับ Opus สี่จุดหก ตัวนั้นเก่งมากนะครับผมยอมรับว่าเก่งมากแล้วแพงมาก <laughs> โอเคไหมนะโอเคนะครับถ้าถ้าเทียบกันแล้วก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะ อันนี้ก็ลองแล้วนะครับนะทีนี้นะครับสำหรับตัว Workflow พวก Viber Code อะไรต่างๆนานาเนี่ย หลายๆคนนะครับ อาจจะได้ใช้เนาะสำหรับสาย coding ครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะพอได้ใช้บ้าง แต่ถ้าเมื่อสายกราฟิกแอนิเมชันน่ะอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็ไม่รู้ว่า เอ้ย สามจุดหนึ่ง Pro มันอัพขึ้นมาแล้ว เราจะได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้ใช่ไหมเราจะบอกว่าเราจะได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้นะครับ ผมจะบอกก่อนเลยนะครับ ประโยชน์ที่คุณจะได้นะครับสำหรับสายงานกราฟิกนะครับ งานกราฟิกภาพและเสียงนะครับ จากแอปตัว Gemini นะผมอันนี้ต้องบอกว่าจากแอป Gemini นะครับ สิ่งที่คุณจะได้ก็คือนะครับ ภาพของคุณนะมันจะตรงคำสั่งมากขึ้นนะ ภาพคุณจะตรงคำสั่งมากขึ้นวิดีโอมันจะตรงคำสั่งมากขึ้นเท่าที่ผมลองนะมันก็ดีขึ้นนะ ดีขึ้นดีขึ้นผมต้องบอกว่าดีขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว Notebook แอล เอ็ม นะครับ ผมไปลองใช้แล้วนะครับ มันก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นใช้คำว่าดีขึ้นนะ แล้วก็ที่อัปเดตมาพร้อมกัน ผมต้องบอกว่าอัปเดตมาพร้อมกันเลยกับตัว Gemini สามจุดหนึ่ง นะครับนะเดี๋ยวผมปิดหน้านี้แล้วนะครับ สรุปจบแล้วนะครับ ปิดหน้านี้นะครับอ่าเราเปิดมาที่แอปตัว Gemini นะครับนะเราจะเห็นสิ่งแปลกๆเพิ่มขึ้นมา อืมนะครับ หลายๆคนเห็นแล้วนะครับ คือสร้างเพลงครับผมอ่านะครับนะครับ มันสร้างเพลงได้นะ ตัว Gemini สามจุดหนึ่ง Pro มันสร้างเพลงได้แล้วนะนะครับวิธีการเลือกใช้งานนะครับ ให้เรามากดที่ปุ่มนี้นะครับปึ๊บขึ้นมานะครับ และมันจะมีคำว่า Pro นะครับนะขั้นสูง สามจุดหนึ่ง Pro ตรงนี้นะครับนะให้เราเลือกปึ้งขึ้นมานะโอเค ทีนี้นะครับ เครื่องมือนะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับนะและมันจะมีบอกว่าสร้างเพลง มันสร้างเพลงได้นะมันสร้างเพลงได้นะครับบางคนก็บอกโอ้จารย์วันนี้ทั้งวันผมก็นั่งดูคลิปหลายคนเขาก็สอนแล้วนะนะครับว่า Gemini สามจุดหนึ่งอ่ะมันสร้างเพลงได้ อาจารย์จะสอนซ้ำคนอื่นเหรอผมเป็นคนที่ไม่ชอบสอนซ้ำผมเป็นคนชอบอะไรแปลกๆนะอะไรแปลกๆอ่าผมจะพาคุณทำอะไรแปลกๆเช่นนะครับนะแต่ก่อนเราทำคลิปใช่ไหมแต่ก่อนเราทำคลิปโฆษณาขายสินค้าอ่าเราทำคลิปโฆษณาขายสินค้าเนี่ยเราต้องมีรูปถูกไหมเราต้องมีรูปนะนะแล้วเราก็เอารูปเราอะนะเราเอารูปของเราเนี่ยมาทำเป็นนะวิดีโอใช่ไหมหรือบางทีเราก็ไปทำสคริปต์พูดนะครับในวิดีโอนะครับแล้วก็พูดวิดีโอไปทีละแปดวิเนาะนะครับ no no วันนี้ผมจะไม่สอนอย่างนั้น วันนี้ผมจะสอนคุณทำเพลงขายสินค้า อ้าวอาจารย์มาแปลกแล้วเนี่ยแปลกนะผมบอกแปลกผมจะมาพาคุณทำอะไรแปลกๆนะครับ อ่าเบื้องต้น ผมอาจจะไปเอา รูปจากอินเทอร์เน็ตวันนี้เราจะขายสินค้าอะไรดีนะผมพร้อมทำให้ดูเป็นตัวอย่าง นะครับ Google นะครับ นะ Google พิมพ์ขึ้นมาปุ๊บวันนี้เราจะขายอะไรดีเราจะขาย ขาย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  ลำโพง ผมไม่รู้เป็นอะไรผมชอบขายลำโพง นะครับคลิปก่อนหน้าผมก็ลำโพงไม่เอาลำโพงดีกว่า เอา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  เอา สบู่ นะครับอ่าสบู่ นกแก้ว ผมจะขายสบู่นกแก้วไม่รู้เป็นอะไรผมจะขายสบู่นกแก้วทำไมอ่ะ เออ ครับ นี่ อ่าผมจะขายสบู่นกแก้ว อ่าผมเซฟรูปไป นะ ผมเซฟรูปไป ผมบันทึกรูปภาพเป็นนะครับ นะครับ เดสก์ท็อป นะครับ นะผมเช็คนิดนึง มีหน้าผมบันทึกรูปภาพไม่ได้ นะครับอ่าเดี๋ยวผมหารูปใหม่ผมหารูปใหม่ นะครับชึบ รูปนี้ได้ไหม นะครับ บันทึกรูปภาพเป็น มันเป็น dot web อะถ้ามันเป็น dot web เนี่ยเดี๋ยวรูปมันจะไม่ไป นะครับเดี๋ยวผมหาก่อนนะนิดนึง นะ อ่าตัวนี้ก็ได้นะครับ อ่าตัวนี้น่าจะได้ นะครับอ่า นะครับนี่เป็น .jpeg ละน่าจะได้อ่ารูปนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ หาสินค้าอีกสักตัวหนึ่งอ่ามีสบู่แล้วใช่ไหม เอา เอาเป็นสินค้าแกดเก็ตบ้าง เป็นหลอดไฟไป อ่า หลอดไฟ ตั้ง โต๊ะ ครับหน้าหลอดไฟตั้งโต๊ะนี่นะครับ นี่อ่าหลอดไฟตั้งโต๊ะด้วยนะครับ เดี๋ยวผม ขอดู อ่า ชิบชิบชิบ อ่าตัวนี้ก็ได้นะครับ อ่า ชิป เซฟรูปจากตัวนี้ เดี๋ยวต้องดู บันทึกรูปภาพเป็น เป็น .web ไหมอ่าโอเคอย่างนี้ได้ อ่าโอเค .jpeg ได้โอเค นะครับอ่าผมปิดละนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณ ทำเพลงนะทำเพลงที่เป็นแบบ ขายสินค้า ทำได้นะอ้าวทำยังไงอ่ะ อ่านะครับเบื้องต้นนะครับเราก็มาเลือก สร้างเพลงนะครับ เราจะมาเลือกสร้างเพลงนะครับ นะ เสร็จแล้ว เราเพิ่มไฟล์ด้วย อ๋อเราเพิ่มไฟล์ นะครับ เราก็ ไปเอาอีตัวรูปเมื่อกี้ นะครับ อ่าตัวรูปเมื่อกี้อ้าวผมเอาสบู่นะครับสบู่มาก่อน นะ นะครับ อ่า ก็ นะครับ ช่วย นะครับ สร้างเพลงนะครับ โฆษณา ขายนะครับ สินค้า สบู่ ใน ภาพที่ ฉัน แนบ นะครับ เป็นสไตล์ นะครับใส่สไตล์ด้วยนะ เอาเอาลูกทุ่งไหมนะครับ ลูก ทุ่ง ไทยอ่า นะครับลูกทุ่งไทย นะครับ เนี่ยเขาก็เขาก็จะมีมาให้นะ เนี่ยเนี่ยเขาจะมีมาให้นะครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นะ นะครับ อาบน้ำอย่างสนุกสนานก็ได้นี่นะครับ อ่าโอเคนะครับ ปึ๊บ สมมุติเราเราได้ละนะครับเรากด ส่ง นะเรากดส่ง เสร็จแล้วรอสักครู่ เรารอสักครู่รอแป๊บเดียวนะครับไม่นานเดี๋ยวเราจะได้เพลงเราจะได้เพลงโฆษณาขายสินค้าสบู่ อ่า นะ นะครับ อ่าเดี๋ยวรอดูเลยเดี๋ยวรอดูเลย นะครับ นะ รอดูสักครู่รอไม่นานครับผม นี่มาแล้วมาแล้วนะครับ ได้เพลงออกมาแล้ว สบู่นกแก้วนะครับ นี่ฉันได้สร้างเพลงนะครับ สบู่พฤกษานกแก้วในสไตล์ลูกทุ่งอย่างจังหวะสนุกสนานนะครับที่ทำให้รู้สึกสดชื่นแจ่มใสนะครับว่ากันไปนะอาจจะมากดฟังเพลงนะครับ
อาบน้ำพริกสานกแก้วหอมชื่นใจ กลิ่นดอกไม้นานา สุขหรือไทย ผิวสะอาดใส สดชื่นทั้งวัน สุขจริงสุขจัง สบู่พฤกษานกแก้ว หอมติดกาย สบายอุรา สดใสแจ่มฟ้า พฤกษานกแก้วพฤกษา นกแก้ว
<laughs> เป็นไงสนุกสนานว่ากันไปนะครับ นะ อ่า ต่อมาครับผมเมื่อกี้ ปรึกษานกแก้วไปแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ อ่านะครับ อัปโหลดไฟล์เข้าไปนะครับ แล้วเราก็ไปเอา นี่หลอดไฟ อ่านะครับ ไปเอาหลอดไฟนะครับอ่า ช่วยนะครับ แต่งเพลงนะครับ นะ หน้านะครับ ขายสินค้านะครับ นะ โคมไฟนะครับ นะครับ ตั้ง โต๊ะนะครับ ใน ภาพที่ ฉัน แนบนะครับ อ่า ที่มีสไตล์นะครับ เพลง แบบ แบบชาวร็อก แบบชาวร็อกนะครับ สนุกสนานนะ นะครับ ว่ากันไปนะครับ กดส่งครับผม เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะได้ เพลงโฆษณาขายสินค้าโคมไฟตั้งโต๊ะนะครับแบบชาวร็อก นะครับอ่าเมื่อกี้ผมลืมพูดเป็นนิดนึงนะครับ ก็คือ เพลงนะครับที่เราได้ออกมาจากตัว Gemini เนี่ยนะครับ เพลงเราจะมีอยู่ สามสิบ เพลงนะครับไอ้สามสิบ วินาทีไม่ใช่สามสิบเพลงนะครับอ่าเพลงเราจะ สามสิบ วินาที นะครับต่อหนึ่งเพลงนะไม่เกินนั้น บางทีก็ผมลองอยู่นะ บางทีก็จะได้ประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดก็มีนะ นะครับ นะก็ก็แล้วแต่ระบบที่เขาจะให้เราออกมานะ ครับเราก็สามารถดาวน์โหลดเพลงออกมานะครับ แล้วก็ไปแนบเข้ากับสินค้าของเราได้นะครับ ซึ่งผมว่ากำลังดีมากเลยนะ เพลง สามสิบ วิเนี่ย นะครับกำลังดีมากแล้วเป็นอะไรที่แบบ เออ ทำให้เราแบบ ได้นะครับอ่าอย่างตัวนี้นะครับ นะโคมไฟตั้งโต๊ะนะครับเดี๋ยวเราลองฟังนะ สามสิบ วินาทีเหมือนกันตัวนี้นะครับ
โลกมืดมัวไม่เป็นใจใช่ไหมเพื่อน ให้แสงไฟส่องนนทางให้เธอเคลื่อน จะอ่านเขียนหรือทำงานก็สบาย ให้ความคิดบรรเจิดพลุ่งพล่านไม่สลาย โคมไฟตั้งโต๊ะพับได้สุดเท ชีวิตดีดีไม่มีเซ ตั้งก็ได้หนีบก็ดี แสงสว่างที่สั่งได้ต้องมี
อืม เป็นไงครับ
โลกมืดมัว
กำลังดีนะผมว่า อ่า อย่างสมมุติคุณทำคุณทำคลิปขายสินค้าอยู่แล้วอ่ะ บางทีคลิปเรามันก็จะเป็นสไตล์เดียวคือเราพูด สรรพคุณนู่นนี่นั่นของสินค้าเราเฮ้ยลองเปลี่ยนสไตล์ดูสิ เปลี่ยนสไตล์มาเป็นเพลงอ่ะ ใช้ได้นะ ผมบอกก่อนใช้ได้ แล้วเป็นไอเดียที่แบบ เพลงขายสินค้า อ่า นะครับ ใครที่มาดูคลิปผมเนี่ยนะครับ คุณได้ไอเดียไปแล้วคุณไปทำก่อน คุณก็ นำเทรนก่อนอ่ะ อ่า นะครับ โอเค นะ นะครับ แล้วก็นะครับ นะ การทำ วิดีโอนะครับ การทำวิดีโอ การทำคลิปอะไรต่างๆนานา สามารถทำได้ในนี้นะครับ ใน Gemini แล้วก็ทำได้ดีกว่าเดิมนะทำได้ดีกว่าเดิม นะแล้วก็รู้สึกว่าแต่ก่อนนะถ้าเราทำในแอป Gemini อ่ะ นะครับ มันจะได้ไม่กี่คลิปหรอกนะครับ ได้ประมาณถ้าเป็นแพ็กเกจของ Pro อ่ะจะได้ประมาณสิบคลิปมั้งนะครับ นะแต่วันนี้ผมลองใช้ตัว Pro อ่ะ ทำทำคลิปอะครับ ได้เกินสิบคลิปนะ แต่ผมไม่รู้ว่ากี่คลิปนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ทราบ limit เขาเหมือนกัน นะ เพราะว่าลอง ลองแชทถามตัว เจ้าตัวนี้แล้วนะครับอ่าลองถามมันดูก็ได้นะ นะครับ นะ นะครับ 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 สามารถสร้างคลิปนะครับ อ่า อี โอ สามจุดหนึ่ง นะครับ และนะครับ เพลงนะครับ นะ และสร้าง เพลง นะครับ ได้วันละนะครับ เท่าไหร่นะครับอ่า ครับ เราเลือกไปเป็นแบบ Pro นะครับ เพราะว่าเราถามมันที่โมเดล Pro สามจุดหนึ่ง นะ เราต้องไม่เลือกไป Pro อ่าเดี๋ยวเราลองดูคำตอบนะครับ นะ ปึ๊บเดี๋ยวรอสักครู่ครับรอสักครู่ รู้สึกว่ามันจะเกินสิบนะ จะเกินสิบเพราะว่าวันนี้ผมลองไปก็หลายคลิปนะครับ ลองทำเล่นดูนะครับ ในแอป Gemini นะครับ นะ อ่านะครับเนี่ยเขาจะบอกว่า สร้างได้สูงสุดสามครั้งต่อวันนะครับ ผ่านการสร้างตัว วี โอ ในเนี้ยนะครับแต่วันนี้ลองผมลองลองแล้วนะมันได้เป็นสิบนะ เออผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ นะ การสร้างเพลงผ่านโมเดลมันเป็นโมเดลตัวนี้แหละที่สร้างเพลงนะครับ นะครับ อ่า Lyria สามนะครับ แล้วก็ ตัวโควต้าเนี่ย ไม่ได้ระบุนะครับว่ากี่ กี่ครั้งต่อวันนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมก็ลองสร้างไป อยู่ประมาณ สี่ห้า เพลงนะครับ ก็ได้อยู่นะ นะครับ ก็เลยบอกว่ามันยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ ว่าวันหนึ่งจะได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าถามผมนะ ก็ เขาให้ผมให้ข้อมูลเบื้องต้นได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวเพลงนะครับอ่ะอันนี้ผมบอกก่อน ตัวเพลงที่ได้ออกจากแอป Gemini สามจุดหนึ่ง เนี่ย นะครับ คุณต้องติดลายน้ำให้เขานะครับนะคุณเขาจะมีการฝังลายน้ำฝังอะไรไว้ คุณอย่าพยายามไปเอามันออกนะนะครับ ถ้าคุณเอามันไปใช้เนี่ยก็คือเอามันไปเป็น เวลาเวลาเอาเราไปเข้าโปรแกรมพวก CapCut พวกอะไรพวกนี้ครับ นะ ก็คือ อย่าพยายามนะครับ ไปลบ คีย์นะครับนะผมเห็นโปรแกรมเมอร์หลายคนไปลบคีย์มันอย่าพยายาม นะครับ เพราะว่า ติดคีย์นั้นไว้เลยนะครับ มันก็จะใช้เชิงพาณิชย์ได้อยู่แล้วครับผมพวกนี้นะครับ มันก็จะเป็นเชิงพาณิชย์ของของตัวบัญชีเรานี่แหละนะครับ บัญชีเรานี่แหละ นะ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องลบมันออกนะครับ ให้มันเป็นเชิงพาณิชย์ไปอย่างนั้นนะครับ โอเค ก็ นะถ้า นะครับชื่นชอบเนื้อหาที่ผมสอนนะครับ ก็ สามารถ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมได้นะครับ ก็คือช่อง YouTube นี้แหละนะครับ ดร.oadkungสอนไม่มีกั๊กนะครับนะผมก็สอนอะไรหลาย ๆ อย่างในในช่อง YouTube ของผมนะครับ ก็ นะครับ มี สอนทำคลิปวิดีโอ สอนทำเพลง Notebook แอล เอ็ม นะครับ นะสอนใช้ Grok ใช้ OpenClaw ทำพอดแคสต์ทำสิ่งต่างๆนานาเยอะมากมายเลยนะครับอ่ะลองมาเรียนรู้กันได้นะครับ แล้วผมก็มีตัว Facebook นะครับแฟนเพจนะ ก็ นะครับ อ่ามีคลิปมีนู่นนี่นั่นให้ดีให้ให้ดูนะครับนะ ก็อันนี้ผมก็มีโปรแกรมนะครับที่ทำขายนะครับก็คือตัว Grok Auto Gen นะครับ นะก็ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าสนใจก็ทักข้อความได้นะครับ แล้วเดี๋ยวมุมมีคลิปตัวอย่างมีอะไรให้ดูนะครับ ว่าฟังก์ชันอะไรทำงานมันเป็นยังไงนะครับ มีอีบุ๊กแถมให้ด้วยนะครับ นะทำงานง่ายมากนะครับทำงานง่ายมาก มีฟังก์ชันให้เลือกนะครับเยอะแยะมากมายนะครับ นะอันนี้ก็เป็น Time Lapse นะครับ นะเป็นไอเดียนะครับ การทำช่องนะครับ อ่าตัวนี้ก็เพิ่งเปิดตัววันนี้เองนะครับ ก็คือนะครับ ตัว Auto Gen จาก Suno ที่เป็น ดนตรีบรรเลงนะ นะครับ ซึ่งนะครับ ตอนนี้มีผู้ใช้มีหัวแถวไปแล้ว สิบ คนนะครับ แต่ก็ยังเปิดรับอยู่นะครับ นะก็หัวแถวก็ ต้องบอกว่ามากันเร็วมากนะครับ มากันเร็วมากสายดนตรีบำบัดนะครับ ก็ มีหลายคนลองใช้แล้วก็ บอกว่า โอเค ผมเปิดช่องใหม่เลยอาจารย์ <laughs> นะครับ ก็ นะสนใจก็ มามาลองทักข้อความได้นะครับ นะ นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับนะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ